สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับสองพระเอกหนุ่มรูปหล่อแห่งบ้าน ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะสำหรับสองพระเอกหนุ่มนะคะ น้องซีธนาธิปและก็น้อง เต้ยจุมพลนะคะ เนาะมาฟังม่วนๆจ๊วดๆหน้าฮ้านกับ สองพระเอกหมอรำดาวรุ่งนะคะไหวบอละน้องนะคะ ยังไงก็ต้องไหวเนาะไม่ไหวก็ต้องไหวใช่ไหมคะคุณครู ขอบคุณคลิปครูเอกบิ๊กโชว์ครูมินิด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องซีธนาธิปน้องเต้ยจุมพลครูเอกบิ๊กโชว์นะคะ แล้วก็อย่าลืมยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ มาจวดๆหน้าฮ้านกันเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
แต่ทางตะลุงเป็นบ่รสชาติชีวิตบาดคอแต่มันก็แซ่บสุดใจโดยสารไปกับความแกงชีวิตเข้มแข็งนั่นคือเส้นชัยบ่ฮู้ต้องเฮ็ดจังใด น้องสิสู้ไหว ไปกับอาย
อายสิเป็นคนจนแต่อายบ่แม่นคนโง่เด้อบอกให้มั่นใจเลยเธออายคือเลนเจอร์ที่แท้ถึงเรื่องโก้เรื่องแต่งคุ้มค่าบ่อยากเว้าหลายอายยืนหนึ่งปลายทางมั่นใจจะไปถึงเพราะอายยืนดึง เรื่องหัวใจ เพราะอายยืนดึง เรื่องหัวใจ โบราณอีสานมันบอกว่า เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนย้ำ ตายขอให้ตายหน้าคุณเขาจะย่องว่าหาร อายเขาให้เขามันว่าสิคุมกันด้วยใจแกร่ง ผู้ผาสูงแม่นฝ่ากันสิพระนางสู่จุดหมายเดินนั่งเด้อ
มองในที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยนให้เรารีบลงทะเบียนเรียนวิชาสูงไหมมองใดที่ยังมืดมนที่มองบ่เห็นทางไปเขาต้องสร้างทางขึ้นใหม่จนตัวละน้อง
ไหวบ่ละน้องความสีหลอดทองไปครับไอ้บ่ไอ้สิคอยเดินตาต่อถอดคำว่าท้อจากใจ ไหวบ่ละนางลุยหุ่นเส้นทางตะลุกเป็นบ่รสชาติชีวิตแสบคอแต่มันก็แซ่บสุดใจโดยสารไปกับความแกงชีวิตเข้มแข็งนั่นคือเส้นชัยโอ้โหเจ้าคิดจังได้ น้องสิสู้ไหว ไปกับอ้ายบ่ บ่ฮู้เจ้าคิดจังได้ พร้อมสิสู้ไหว ไป กับอ้าย บ่